เข้าใจไหมครับไอ้คนเนี้ย เราไม่ใช่เราจะเรียกเรียนทุกคนนะเราเรียกสมมติมันสมองคนใช่ไหมคนนี้คิดยังไง ทำไมคนนี้คิดยังไง นั้นเวลาท่านไปเทศท่านจะประยุกต์เก่งครับ ท่านจะประยุกต์เก่ง แต่ถ้าท่านไม่เรียนด้านนี้เวลาท่านไปเทศแค่ขึ้นสุภาษิตขึ้นมาสัปเหร่อเขาก็จำได้แล้วก็เอาการเดิมอีกแล้วเนี่ย ท่านก็ต้องเปลี่ยนแบบผมนี่ผมจะเปลี่ยน พุทธศาสนสถิตก่อนตลอดนะเพราะมีสัปเหร่อนั่งฟังด้วยมันเข้ามา รับแขกเข้ามาช่วยเจ้าภาพใช่ไหม ท่านจะไปขึ้นแต่ อนิจจาวัฏสังขารากับสัปเหร่อได้ยินการเดิมอีกแล้ว ฟังจนจำได้ ใช่ไหม มรณตังชีวิตังโอ้โห มีแต่การเดิมมันก็ไม่ไหวนะ เราก็ต้องเปลี่ยนบ้างครับต้องมีเวลาบ้างนั้นเหมาะสำหรับพระนะวิชาปรัชญานี่นี่ท่านได้เรียนแค่เบื้องต้นถ้าท่านจะเจาะลึกท่านต้องไปเรียนปริญญาตรี ปรัชญาอีกครับปริญญาโทปรัชญาปริญญาเอกปรัชญา เรียนที่ไหนได้บ้างที่ มหาลัยสงฆ์ก็ได้มหาจุฬาก็ได้ จุฬามหาลัยข้างนอกก็มีเรียนที่ปริญญาเอกครับ จุฬาที่มหาลัยข้างนอกถ้ามหาจุฬาคือมหาลัยสงฆ์นะท่านก็เลือกเรียนเอา นะ แล้วแต่ท่านชอบนะ ชอบดูว่าตัวเองชอบอะไรไปทางนั้นนะอ่ะปรัชญาเบื้องต้นท่านเข้าไปแล้วท่านจะดูอะไรครับ อ่ะเข้าไปปุ๊บนะครับปั๊บ อ่ะ ผมสรุปให้หมดแล้วท่านก็ไปเปิดดูเอานี่ตัวอย่างข้อสอบข้อสอบเทอมที่แล้วของของเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเฉลยให้ด้วย เฉลยให้ด้วยถึงผมจะปรับใหม่ก็คงไม่มากหรอกสองร้อยข้อผมคงไม่นั่ง อ่า นั่งเปลี่ยนทุกข้อหรอกผมก็เปลี่ยนบ้างนิดๆหน่อยๆครับให้มันคือคือหน่อยเออ
ไม่คือครับ
ใช่มันคือโอ้ยข้อสอบใหม่นี่วะโอ้ยไม่เหมือนเดิมนี่วะ
สองร้อยข้อนี้ร้อยคะแนน
อ่าสองร้อยข้อนี้เวลาอาจารย์ตัดคะแนนพระอาจารย์ตัดยังไง พระอาจารย์จะเอาอิงกลุ่มเขาว่าอิงกลุ่มมันจะมีอิงเกณฑ์ใช่ไหมอิงเกณฑ์ก็คือเป๊ะๆเลยได้เท่าไหร่ได้เท่านั้นอิงกลุ่มก็คือสมมุติว่า ผู้หมวดนี้ได้ เก้าสิบคะแนน ร้อยหนึ่งเต็มเนี่ยเก้าสิบไอ้คนที่น้อยที่สุดคนนั้นได้ห้าสิบพระอาจารย์ก็จะเอาห้าสิบกับเก้าสิบนี้มาบวกลบคูณหารว่าค่ากลางมันอยู่ตรงไหน ใช่ไหมนั้นคนที่กำหนดว่า A อยู่ที่ไหน แล้ว C บวกอยู่ที่ไหนก็จะคนที่ได้คะแนนสูงสุดกับคนที่ได้คะแนนน้อยสุด อาจารย์ก็จะมาหาค่ากลาง เราเรียกว่าอิงกลุ่มถ้าอิงเกณฑ์ก็คือ คุณต้องได้แปดสิบขึ้นไปถึงจะได้ A ใช่ไหมแปดสิบไปได้ A ถ้าต่ำกว่าหกสิบเก้าก็ได้ C บวกอย่างเงี้ย อันนี้คือเกณฑ์ แต่พระอาจารย์จะไม่ใช้เกณฑ์ครับเพราะพวกเรามีความหลากหลายเรียนรวมใช่ไหมพวกเรามีความหลากหลายไงทางชีวภาพองค์ความรู้หน้าตาเผ่าพันธุ์เชื้อชาติโอ้เยอะมากเลย ใช่มีทั้งเวียดนามมีทั้งสปปลาวมีทั้งไทยโอ้หลากหลายมากเลยพระอาจารย์จึงไม่สามารถที่จะเอา อิงอิงเกณฑ์ได้ก็เลยเอาอิงกลุ่มนั้น จะมีคนได้คะแนนน้อยสุดแค่ C บวกเท่านั้น ไม่มีตกครับ เข้าใจไหมพระอาจารย์ก็จะดันขึ้นนะนั้นอ่ะ อันนี้สรุปปรัชญาตะวันตกท่านก็ไปดูตะวันออกคือดูสรุปย่อพยายามอ่านสรุปย่อเยอะๆครับ นะภาษาอังกฤษนี่ก็ท่านก็ไปดูได้อันนี้ผมแปลให้นะผมแปลแล้วท่านอยากได้ภาษาอังกฤษมันจะมีภาษาอังกฤษภาษาไทยแปลให้อันนี้มีอ่ะดูกระดาษข้อสอบดูหน้าตามมันเป็นยังไงท่านก็จะเข้าไป อ่ะ ก็จะเป็นแนวนี้ครับเนี่ยข้อสอบจะเป็นอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวมันก็ใหญ่ๆขึ้นหน่อย ครับเนี่ยสองร้อยข้อเป็นข้อสอบเทอมที่แล้วครับ ไม่มีอะไรปิดบังเลย ทำไมถึงไม่ปิดบังทำไมเอามาโชว์ ก็พยานออกใหม่ทุกเทอมไง ใช่ไหม ถามแน่นอนปรัชญาคืออะไรฮะเขาถามอยู่แล้วหัวข้อมัน สองร้อยข้อครับ
มีเฉลยให้ไหมครับ
มีครับเฉลยก็อยู่ตรงนี้ไง
มีให้ลอกไหมครับ
นี่ไงเฉลย เฉลยอยู่ไหน นี่ไงครับเฉลยอยู่ตรงนี้ เฉลยอยู่ตรงนี้เห็นไหมเฉลยให้เรียบร้อยอ่ะไปดูดิ ปึ๊บเฉลยนี่ไง นี่เนี่ยอ่ะนี่ไง เฉลย ปรัชญาหมายถึงอะไร นี่ไงเฉลยให้เรียบร้อย เพียงแค่มีเวลาไปดูแค่นั้นเองนะ เนี่ยคอควายเนี่ย ใช่ เนี่ยนี่ก็เหมือนกันมันก็จะแยกไปนั้นเฉลยให้หมดเลย นะ อย่างนี้ยังไม่ได้ A อยู่ไม่ว่าไงบอกคุณว่าไม่เป็นไรครับผมจะไปดูเอ่อ เอ ไอ ครับ บอกคนว่าผมไม่ไม่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บเดียว ผมจะไปดู เอ ไอ ผมจะให้ เอ ไอ ช่วยบางคนนะคิดอย่างนั้นนะ แต่ผมบอกไปก่อนนะ ท่านจะไม่ได้ความรู้ครับ ถ้าท่านคิดว่าผมจะช่วยเอา เอ ไอ ช่วย ท่านก็จะได้แค่สอบความรู้ท่านจะไม่ได้เลยความคิดอะไรไม่ได้ <laughs> ความคิดก็อ่านไม่มี คนเราไม่มีความคิดไม่มีความอ่านคือคนนั้นไม่มีตัวตนนะครับเดี๋ยวจะได้เรียนวันนี้ว่าคนที่บอกว่าผมคิดดังนั้นผมจึงมีอยู่ ถ้าท่านไม่คิดอะไรคือ ท่านไม่มีอะไรเลยนะ เข้าใจไหมตัวตนท่านไม่มีเลยนะ คนที่เรารู้ว่าเป็นคนนี้เพราะเขามีความคิดเป็นของตัวเองใช่ไหม แบบอาจารย์แสดงนั่นก็มีความคิดเป็นของท่านนะบอก จอบเบิ้งซ่อมเบิ้ง
เฮ็ดอะไรใส่ใจนั่น
เหตุอะไรใส่ใจนั่นนี่คือความคิดของท่านนี่ตัวตนของท่านเข้าใจไหม ตัวตนของท่าน เราก็ต้องมีตัวตนใช่ไหมนะ มีตัวอย่างเดียวต้องมีตนด้วยคืออะไรที่เป็นตัวตนของเราเนะ่ะแสดงออกมาให้คนเขารู้ครับนะใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากที่เรามีความคิดครับนั้นถ้าท่านอ่านหนังสือท่านจะมีความคิด ใช่ไหม ทั้งในการดำเนินชีวิตทั้งการทำงานทั้งการคบเพื่อนฝูง ทั้ง ทุกอย่างเลยครับท่านมีความคิด ใช่ไหม รู้รู้จักคนสิ้นคิดไหม ฮะคนสิ้นคิดคือทำอะไรไม่คิดเลย ไม่ได้โง่ครับแต่ไม่คิด <laughs> ไม่คิดมีครับอ่ะมีให้หมดแล้วเพียงแค่ใช้เวลาไปอ่าน ตอบคำถามท้ายบทก็มีให้นะมีให้หมดอ่ะทีนี้ ในนี้มีให้หมดแล้วเพียงแค่ไปเปิดอ่านนะแล้วอาจารย์ก็ทำใหม่ทุกวันทุกวันกับนั่งทำ e-learning ก็มีเอาเข้าไปดู e-learning สิปุ๊บอ่ะ e-learning ก็มีเต็มอยู่นี่ครับอันนี้บันทึกเสียงในห้องเรียน เห็นไหม หนึ่งสองสาม เนี่ยอยู่ในนี้ ปรัชญาเบื้องต้นก็เข้าไปเปิดดูนะเข้าไปเปิดดู แต่แน่ๆก็คือว่า แน่ๆก็คือว่า เวลาสอบ มันออนไลน์ ท่านก็เตรียมตัวมาสอบ นะ คนฉลาดบางคนเขามีโน้ตบุ๊กเอาโน้ตบุ๊กทำ แล้วเอามือถือช่วยเข้าใจไหม หรือใช้ iPad ทำมือถือช่วย อย่าไปใช้อยู่เครื่องเดียว สับไปสับมามันไม่ทันครับเวลามันน้อย นั้น ไม่ห้าม ใช้ เอ ไอ ผมผมไม่ห้ามนะเมื่อเปิดให้ท่านทำออนไลน์ได้ท่านก็ต้องมีเน็ตในเครื่องใช่ไหมเตรียมเน็ตมาเติม เติมเน็ตมาให้เรียบร้อยนะ ไม่ห้ามนะเพราะมันห้ามไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันออนไลน์มันจะไปห้ามไงมันปิดเน็ตไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าข้อสอบมันลิงก์เน็ตอยู่ครับมันต้องให้ทุกคนใช้เน็ตนะ โอเคเนาะอ่ะ มีให้หมดแล้วครับนะถ้าก็ไปเปิดดูเอา บรรยายในห้องเรียน บรรยายในห้องทำงาน ที่ทำงานคืออาจารย์ นั่งนั่งเมาส์อยู่คนเดียวที่โต๊ะครับอันนี้ในห้องทำงานอาจารย์ก็นั่งทำของอาจารย์นะ อ่ะโอเคครับ แบ็กกลับ ถามได้ตอบอันนี้ก็มี เนี่ยบทที่หนึ่งถามอะไรตอบอะไรเห็นไหมนะไหมนี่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 อันนี้มีประโยชน์มากเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยถามถามและตอบอาจารย์ก็จะบอกข้อสอบด้วยครับถามและตอบถามและตอบนะ อ่ะ สรุปเลยวันนี้อาจารย์จะเปิด เปิดจากที่อาจารย์ดาวน์โหลดไว้กันแล้วกันเอาปรัชญาอะไรก่อนครับ อันนี้ปรัชญาเอาสรุปปรัชญา สรุปเลยนะ เอาตัวสรุปเลยนะ ปึ๊บ สรุปเลยนะครับ อ่า ตัวสรุปนี้สำคัญมาก เดี๋ยวให้ใหญ่ๆขึ้นหน่อยปึ๊บอ่ะ อ่ะนั่งฟังอย่างเดียวครับ นั่งฟังอย่างเดียว ถ้าท่านนั่งฟังท่านก็ไม่ต้องไปอ่านหนังสือมากนะ ปรัชญาคืออะไร เวลาเขาถามเนี่ย เขาถามความหมายหรือเขาถามคำแปลท่านต้องตอบให้ได้ เขาถามความหมายหรือคำแปล ถ้าเขาถามว่าแปลว่าอะไรท่านก็ต้องตามรูปศัพท์ ใช่ไหม แต่เขาถามว่า หมายถึงอะไรเขาถามความหมายครับความหมายจะต้องครอบคลุม เข้าใจไหม อ้าวตามรูปศัพท์ก่อน ปรัชญา แปลว่าอะไรปรัชญาแปลว่าความรู้อันประเสริฐ ปรัชญาแปลว่ารู้รอบแปลว่ารอบรู้ เป็นภาษาสันสกฤตตรงกับกับภาษาบาลีว่าปัญญา อันนี้ตามรูปศัพท์ภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ philosophy เป็นภาษา กรีก ใช่ไหม แล้ว philosophy มาจากอะไร มาจาก philo แปลว่ารัก sophy แปลว่าความรู้ นั้นปรัชญาในความหมายภาษาอังกฤษคือ philosophy แปลว่ารักความรู้รักในการแสวงหาความรู้ใครก็แล้วแต่รักในการหาความรู้รักในการที่แสวงหาความรู้คนนั้นเป็นนักปรัชญาครับ ปรัชญาจึงกว้าง Love of Wisdom ตอบแค่นี้ได้ร้อยคะแนนครับจบแล้ว อันนี้คำแปลความหมายคืออะไร ปรัชญาคือแนวคิดครับ ทัศนะ มุมมอง เราศึกษาปรัชญาของอริสโตเติลคือเราศึกษา แนวคิดมุมมองทัศนคติของ อริสโตเติล แค่นี้เองแนวคิด แล้วแนวคิดที่เราศึกษา มันคือมันสมองเขาครับ ไม่ใช่เราจะศึกษาแบบความคิดกิ๊กก๊อกไม่ใช่ เราศึกษามันสมองคนนะครับไม่ใช่ธรรมดานะ ศึกษามันสมองคนโดยเฉพาะเลย นะโอเคเนาะจบความหมาย แค่นี้เนาะอ่ะอันนี้สรุปวันนี้สรุปนะที่เหลือไปอ่านเอาเพิ่มเติมนะครับสรุปแล้ว อ่ะอันนี้ความหมายของคนอื่นบ้างนักปรัชญาคุณว่าไง วิลเลียมอีฮอว์กิง ปรัชญาเป็นผู้ทูตเป็นเรื่องของเหตุผล ใช่เลยครับเขาบอกว่าปรัชญาเป็นเรื่องของเหตุผล